สวัสดีครับ แรกเจอแรกเจอ เธอเธอเธอแรกเจอพบเธอจ้องมองเธอจนเพ้อ เมื่อเจอรอยยิ้มเสียม แรกชิมแรกชิมได้ลิ้มรสเธอเปรี้ยวเค็มหวานมันเผ็ดจนปากเจอ กะเธอนั้นช่างแซ่บหลาย ฉันหลงรักหลงไหลจนหลงทาง หลงรักทุกอย่างเสน่ห์เท่แบบเธอ แรกชมแรกชมด้วยใจนิยมลงมาแสนไกลด้วยใจชื่นชม ดื่มด่ำอารมณ์เธอเธอ โอเค อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตแดเนียลที่แดเนียลกินเบอร์เกอร์ปลาทูนะครับ หรือผมจะเรียกว่า Thai Mackerel Fish Burger แล้วรสชาติมันอร่อยนะมันแบบเข้มๆแต่อันนี้เป็น เมนูที่ แปลกดีนะครับ เพราะว่าแดเนียลอยู่เมืองไทยมา12 ปีแล้วก็ปกติจะกิน ปลาทูที่มันมีปลาทูทอดปลาทูนึ่ง ปลาทูหวานเค็มหรือเมนูที่ผมชอบมากที่สุดคือน้ำพริกปลาทูนะครับ แต่ผมว่านะในอนาคตน่าจะมีเมนูปลาทูอีกหลากหลายหลายอย่างนะครับที่แดเนียลคงเจอ เพราะมันแบบโลกใบนี้ของเราที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับและมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ เหมือนอย่าง เบอร์เกอร์ปลาทูอย่างนี้นะครับ ผมว่าอาจจะเป็น เมนูใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ เบอร์เกอร์ปลาทู แล้วแดเนียลมาเดินเล่นที่ตลาดนัดวัดคู่ที่อำเภอแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพราะว่าแดเนียลสงสัยว่า ทำไมแดเนียลเจอกับเรื่องปลาทูเยอะมากที่นี่นะครับ แล้วเมื่อคนไทยพูดถึงปลาทูก็ส่วนใหญ่เขาพูดถึงปลาทูแม่กลอง แล้วพี่เจ้าของร้านเบอร์เกอร์ที่แดเนียลกินเบอร์เกอร์ปลาทูเขาแนะนำว่าถ้าแดเนียลอยากจะรู้เรื่องปลาทูแม่กลองก็ต้องมาหาคุณลุงจะลองที่ตลาดนัดวัดคู่นะครับ แล้ว ผมเห็นว่ามีร้านหนึ่งที่มีคนขายปลาเยอะมากแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นลุงจะลองหรือเปล่าครับเดี๋ยวลองจะไปถามดีกว่า โอ้มีปลาอะไรเยอะแยะ มีผู้ชายคนเดียวน่าจะเป็นคนนั้นเดี๋ยวผมจะ ขอโทษนะครับ ผมจะ โทษนะครับคุณลุงเดี๋ยวครับน่าจะเป็นคนนี้โทษนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมชื่อแดเนียลครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าลุงฉลองหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
ลุงฉลองใช่ไหมครับโอ้
ครับ <laughs>
แดเนียลอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับปลาทูแม่กลองครับ
ครับเนี่ยปลาทูแม่กลอง
อ๋ออันนี้ปลาทูแม่กลองเหรอครับ
ครับ
ทุกคนก็บอกว่าปลาทูแม่กลองมันไม่เหมือนปลาทูอื่นๆ
ปลาทูแม่กลองมีชื่อเสียงเพราะว่ามันกินอร่อย เนื้อมันมันเพราะว่าที่
มันอร่อยเหรอครับ
หน้าปากอ่าวสมุทรสงครามเนี่ยหรือปากอ่าวแม่กลองเนี่ยที่จะเป็นทะเลโคลนจะมีสารอาหารที่สมบูรณ์
ปลาทูแม่กลองมันอร่อยเพราะว่าอะไรครับ
มันเป็นปลาตัวสาวแล้ว
อันนี้แปลว่าอะไรมันเป็นตัวเมียทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ปลาทูสาวก็คือปลาทูที่โตเต็มวัยแล้วเนื้อก็จะกินอร่อย
แล้วสำหรับคนที่มาซื้อปลาทูแม่กลองเขาก็ต้องดูยังไงเขาเราเลือกยังไง
อ่ะ ครับ อ๋อเขาก็จะต้องเลือกดูปลาที่มันสดสดที่พี่เหงือกมันจะแดงนี้แค่ปลาทูสด
มันแดงใช่ไหมถ้ามันแดงๆมัน
นี่แดง เรียกปลาทูสดอย่างเงี้ยปลาสดเนี่ยแดงสด
ภาพดี ฮะ
ตามันจะใสดำตัวสั้นๆหางเหลืองเหลือง
แล้วถ้าเหงือก
เหงือก
แดงๆแสดงว่ามันสด
แดงนี่สด ถ้าเหงือกเงินซีดก็แสดงว่าปลาไม่สดละ
แล้วหางเมื่อกี้ก็บอกว่าหางก็ต้องสีเหลือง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 ก็มีแดงกับเหลืองในปลาตัวเดียวกัน
หางจะเป็นสีเหลืองๆก็จะเป็น เขา จะเรียกปลาทูสาวหางเหลือง
ปลาทูสาวพันเหลือง แล้วคุณลุงเป็นคนที่จับเองเหรอครับ
ครับจับเองครับ
เหรอครับ
ผมมีโป๊ะปลาทูอยู่ที่ปากอ่าวแม่กลองนี่ครับ
โป๊ะเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักโป๊ะมันคืออะไรครับมันเป็นกับดักหรือเป็น
มันคล้ายๆกับเครื่องมือดักจับสัตว์น้ำตั้งอยู่ในกลางทะเลจะย้ายไปไหนไม่ได้คือไปเครื่องมือประจำที่ครับ
โอ้มันอยู่ที่นั่นถาวรเลย
อยู่ที่นี่เลยครับครับ
แล้วคุณลุงก็มีเองเหรอครับ
มี
มีปอกโปะมีโปะ
ครับ ครับมีโป๊ะอยู่
แล้วมันอยู่ตรงไหนครับคุณลุง
ก็ออกจากแม่กลองไปประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณเศษๆก็จะถึงแล้ว
เหรอครับ
ครับ
แล้วถ้าแดเนียลอยากรู้อ่ะการจับปลาทูแม่กลองที่โดยใช้โปะ จะไปวันนี้ไหมครับ
อ๋อวันนี้ไปไม่ได้แล้วเรือออกไปแล้วต้องเป็นพรุ่งนี้แล้ว
อ้าว จะไปพรุ่งนี้เหรอครับ
<laughs> ต้องเป็นพรุ่งนี้แล้ว
แดเนียลขอไปด้วยได้ไหมครับคุณลุง
อ๋อได้
ก็แดเนียล
เป็นพรุ่งนี้เช้าๆหน่อยแล้วกัน
โอ้ได้ไหมครับ
ครับ
แล้วเพราะว่าแดเนียลเห็นว่าคนไทยพูดถึงปลาทูแม่กลองเขาบอกว่าปลาทูแม่กลองไม่เหมือนปลาทูที่อื่นเลยอยากรู้ว่าเขาจับกันยังไงแล้ว
ครับ ใช่ไม่
พอแดเนียลได้คุยกับคุณลุงฉลองแล้วก็ทำให้แดเนียลรู้เรื่องปลาทูแม่กลองเยอะขึ้นนะครับและคุณลุงเขายังได้ให้ความรู้กับแดเนียลอีกว่าปลาทูที่เราเห็นวางขายอยู่ในตลาดที่เป็นปลาทูตัวใหญ่ๆนั้นมันไม่ใช่ปลาทูที่จับมาจากประเทศไทยแต่เป็นปลาทูที่จับมาจากต่างประเทศเช่นเป็นปลาทูที่จับมาจากประเทศอินโดนีเซียจากประเทศโอมานจากประเทศมาเลเซีย และจากอีกหลายๆประเทศเพราะการเปลี่ยนแปลงของคนไทยที่นิยมบริโภคปลาทูมากขึ้นก็ทำให้ความต้องการจับปลาทูมีเยอะจนปลาทูไทยไม่พอกับความต้องการบริโภคนะครับ โอเค ผมเดินออกจากตลาดแล้ว แล้วตอนนี้มันยังเช้าๆอยู่นะครับ แล้วผมเดินเข้ามาในหมู่บ้านเพราะว่าอยากเห็น วิถีชีวิตของชาวบ้านแม่กลองนะครับ แต่ชาวบ้านที่นี่ก็บอกกับแดเนียลว่า ในบ้านนี้มีคนทำปลาทูนึ่งเยอะมากเหมือนกันนะครับ แล้วผมเดินเข้าไปแล้วก็ได้กลิ่นอะไรที่แบบหอมๆ ที่นี่เขาน่าจะทำปลาทูนึ่งที่คนไทยทั่วประเทศไทยรู้จักปลาทูแม่กลองที่ชื่อเสียงดังมากครับ ขอโทษนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแดเนียลครับ อันนี้เป็นปลาทูเหรอครับ
จ้าปลาทู
แล้วพี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
พี่กำลังจะใส่หลัวไปส่งที่ตลาดแม่กลอง
แล้วพี่ครับที่บ้านหลังนี้ทำปลาทูนึ่งอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะทำปลาทูนึ่งอยู่
โอ้โหทำตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ นานไหมครับ
ทำตั้งแต่พี่อายุ7 ขวบ
จริงเหรอครับโอ้เราทำที่ไหนครับ
จริงค่ะ ทำหลังบ้าน
แล้ววันนี้ทำอยู่ไหมครับ
ทำอยู่
โทษนะครับแดเนียลขอเข้าไปดูได้ไหมครับ
ได้เลยสบายมาก
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็ดีมากเลยอยากรู้ว่า
ป่ะเข้าไปดูกันหลังบ้านเลย
ดีมากครับ โอ้เขาจะพาแดเนียลไปดูว่าวิธีการทำปลาทูแม่กลอง
จ้ะ จ้ะ
โอ้มันดูน่าอร่อยเนาะแล้วพี่ครับอันนี้เป็นปลาทูแม่กลองเหรอครับ
ใช่ค่ะปลาทูแม่กลอง
ผมเห็นว่ามีปลาเยอะมากด้วยนะครับ เอามาจากไหนครับ
ซื้อที่ท่าปลาเป็นท่าเรือปลาทูจะมีท่าขึ้นของเขา
โอเค แล้วอันนี้จะเป็นวิธีนึ่งปลาทูใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะนึ่งปลาทู
ที่ทุกคนที่นี่ก็นึ่งกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่นาน แล้วทำกันยังไงครับ
ขั้นแรกก็มาฟักไส้นี่ก่อนเอาไส้มันออกมา
ทำไมก็ต้องเอาไส้ออกมาล่ะครับ
คนเราชอบกินสะอาดจะได้ไม่เลอะเทอะ
เหรอครับ แล้วก็ทำกันยังไงครับ
เหมือนการเอานิ้วโป้งฟักไส้มันออกมาท้องจะได้ไม่แตก
เอาไส้เอาไปทำอะไรกับไส้ครับ
เอาไปขายให้โรงน้ำปลาแล้วก็เป็นอาหารปลาได้ด้วย
จากนั้นก็ต้องทำอะไรต่อครับ
ล้างก่อนแล้วก็แช่น้ำเกลือในกระมังให้น้ำเกลือมารัดตัวปลาจะได้ท้องไม่แตกแล้วก็หักคอใส่เข่ง
หักคอเหรอครับทำไมก็ต้องหักคอด้วยครับแล้วหัก
ช่วยประคองท้องด้วยไม่ให้ท้องแตก
โอเค แล้วพี่ก็บอกว่าขั้นตอนนี้มันขั้นตอนที่สำคัญมากก็ต้องหักคอปลาใช่ไหมครับ
หักคอปลาแล้วลงเข่ง
โอเค แล้วพี่ครับผมอยากรู้ว่าหักคอได้ยังไงครับเพราะว่าแดเนียลทำให้เกือบจะเอา
หักอย่างนี้หักอย่างนี้จ้ะแดเนียล
หัวออกมาแล้วมันจะ
หักอย่างนี้
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เอง
บีบหัวแล้วก็เอาตัวเองงอหรืองอปลา
เอา งอปลา
งอปลาอ่าฮะได้แล้วอู้
ได้เลย
นี่ได้แล้วเนาะสุดยอดเลยสุดยอด
หัวแตกเลย
เห็นไหมครับ
อย่างนี้ไม่ได้นะแดเนียลเนี่ยหัวแตกเนี่ย
หัวแตก
เอาใหม่เอาใหม่
แต่อันนี้เรายังใช้ได้ไหม
เรายังใช้ได้อยู่แต่ต้องเปลี่ยนเป็นใส่3 ตัวแล้วไม่ได้ราคาแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ขอโทษขอโทษผมจะทำให้บริษัทของพี่ขาดทุนแน่นอนนะโอเคโอเคขออีกที่หนึ่งครับอันนี้เพราะว่าตัวนี้มันแข็งแข็งโอเค
ไม่ จ้ะ
เอาหัว จับไปดีๆแล้วก็แค่
โอเคใช่ หักนิดนึงนิดนึง
แต่
แค่ให้ประคองท้องไม่ให้แตกก็นั้นเอง โอ้ โอ้
ทำไมมันไม่หักเลย อันนี้ได้ไหมครับ
ได้
มันดูมันไม่หักมัน
นี่นี่
กำลังจะได้แล้ว
นี่ นี่โอ้เนี่ยแรงเลยไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้เจ็บเจ็บมากครับพี่ทำไมก็ต้องทำอย่างนั้น
ไม่เจ็บครับ
เพราะว่ามันตายแล้ว
มันตายแล้ว
โอเคแล้วขออีกตัวหนึ่ง
เอาเลยเอาเลย
อันนี้ดูง่ายนะจริงๆแล้วก็ต้องมีวิธีที่หักคอ
โอ้ค่อยๆทำ
ใช่ไหมครับ
ใช่อย่างนี้อย่างนี้
ทำไมมันไม่หักเลยมันงออย่างเดียว
<laughs>
อันนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วอย่างนี้ได้แล้วหนังไม่แตกแล้วหัวไม่แตก โอเคใช้ได้แล้ว
เห็นไหมครับ วิธีการ
งอหัว
งอหัวหรือแบบหักคอปลา
หักคอลงอะลงเข่ง
แต่ยังไม่ได้คิดว่าผมจะมาเที่ยวไม้กลองแล้วก็ลงมา หักคอปลา โอเคพี่ครับหลังจากที่เราหักคอปลาแล้วก็ใส่ลงไปในเข่ง
ใช่
แล้วขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรครับ
คือการนึ่ง
นึ่ง
ใช่
โอเคแล้วนึ่งกันยังไงครับ
ก็ไปเรียงลงเตาเตาคือเตาสแตนเลสใบเนี้ยสมัยก่อนอ่ะก็ใช้เป็นไม้แต่ปัจจุบันเนี้ยใช้เป็นเตาสแตนเลสแล้ว มันแข็งแรงฝ่าใช้ได้นานถ้าเป็นไม้เดี๋ยวมันก็เปื่อย
แล้วก็ต้องอยู่ในน้ำนานนานแค่ไหนครับ
ประมาณ5 นาทีฝ่า
ปุ๊บ แต่ถ้าแดเนียลดูนะแดเนียลจะเรียกว่าต้มไม่ใช่นึ่งนะครับอันนี้เขาคนไทยเรียกว่านึ่งแต่มันต้มจริงๆเหรอครับ
คนไทย มันต้มแต่ว่าติดปากไง เรียกนึ่งเรียกนึ่งกันมาตลอด
ติดปาก แล้วอันนี้ทำปลาทูนึ่งมานานหรือยังครับพี่
ตั้งแต่เจ๊เป็นเด็กเจ๊ก็เห็นว่าในซอยนี้นึ่งปลาทูกันมานานแล้ว
แล้วพี่ครับทำไมคนไทยชอบเอาปลาทูใส่ลงไปในเข่งอย่างนี้ด้วยจะใช้อย่างอื่นไม่ได้เหรอครับ
สมัยก่อนเขาก็เคยมีการให้ใช้พลาสติกแต่ว่าไม่ดีสู้ไม้อย่างนี้ไม่ได้เป็นเข่งไม้อย่างนี้จะดีฝ่าใช้ได้นานฝ่าแล้วก็ถ้ามันหลุดขาดแล้วก็ไปซ่อมได้
งั้นได้ไหมครับ โอเคเราก็จะอยู่ในนั้น5 นาทีแล้วก็เอาออกมา
เอาขึ้นมา
แล้วก็
สุกกินได้เลย
อันนี้กินได้เลยใช่ไหมครับ
กินได้เลยค่ะ
ผมขอชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวเจ๊จะแกะให้ชิมดู
โอ้โหผมขอชิมหน่อยนะครับ
อร่อยมากเลยอ้าว
อันนี้ปลาทูที่
สุกแล้วร้อนด้วย
ว้าวร้อนมากๆแล้วขอชิมขอนิดหน่อยนะครับ
ที่ตลาดไม่มีอย่างนี้แล้วร้อนๆอย่างนี้โอเค
ว้าวเห็นไหมครับว้าวร้อนร้อนมากๆปลาทูนึ่งที่พูดจริงๆนะครับมันเป็นปลาทูต้มแต่ อันนี้สุกที่สุดนะครับเพิ่งออกจากเตาแล้วก็มันร้อนจนเห็นควันขึ้นมานะครับ
อร่อยไหม
ว้าว รสชาติอร่อยมากๆครับมัน เค็มๆแล้วผมขออีกชิ้นหนึ่งนะครับ
อีกนิดนึง
รสชาติอร่อย อร่อยกว่าที่ตลาดจริงๆนะครับเป็นปลาทูที่แดเนียลกิน บ่อยนะเมืองไทยนะครับแต่ไม่เคยกินออกจากเตาอย่างนี้ที่แบบสดมากจนมันร้อน
ร้อนจีเลย
เดี๋ยวอร่อยมากครับ แดเนียลคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่มีอยู่บนโลกใบนี้ก็คงมีอยู่มากมายหลายอย่างตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปแต่การเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้หมายความว่าก็เป็นสิ่งที่ดีเสมอไปบางอย่างก็อาจเปลี่ยนแล้วไม่ดีก็ได้เหมือนอย่างที่พี่ซาลี่ได้ทดลองเปลี่ยนแปลงวิธีการทำปลาทูนึ่งบางอย่างให้เข้ากับวิถีชีวิตของเขาเองบางครั้งแดเนียลว่าเราก็ไม่ควรกลัวหรือกีดกั้นการเปลี่ยนแปลงเสมอไปเพราะการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็เป็นเรื่องที่ดีได้เหมือนกันนะครับแต่เราก็ควรจะต้องมีความรู้และความเข้าใจกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนั้นๆด้วยเช่นกัน โอเค ตอนนี้แดเนียลนั่งเรือประมงของลุงฉลองแล้ว เรากำลังจะออกจากแม่น้ำแม่กลองไปถึงอ่าวไทยนะครับ นั่งเรือแบบนี้ไปเที่ยวทะเล ก็สนุกมากครับ เพราะว่าเราเห็นธรรมชาติ เราเห็นทะเล แล้วก็อากาศก็ดีมากครับ คุณลุงก็บอกว่าเราจะไปจับปลาทูแม่กลอง แต่ถ้าเราไปจับปลาทูแม่กลองที่อ่าวไทยทำไมเขาไม่ได้เรียกว่าปลาทูอ่าวไทย ก็สงสัยเหมือนกัน คุณลุงครับ เชิญมานั่งครับ
เป็นไง เดนเนียล
ก็โอเค
เมาขึ้นป่ะเนี่ย
<laughs> ยังไม่มายังไม่เมาเรือแต่คลื่นมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่
เดี๋ยวออกไปจะมีคลื่นฝั่งนี้มากกว่านี้หน่อย
ลองดู อ้าวจะมีมากกว่านี้เหรอครับ
<laughs>
เหรอครับ แล้วคุณลุงครับ วันนี้เราก็ต้องออกเรือไปถึงที่จับแล้วออกเรือไปกี่ชั่วโมงครับไกลไหม
ก็ ประมาณชั่วโมงเศษๆไม่ไกลเท่าไหร่
โอ้ชั่วโมงจะ
ชั่วโมงเศษๆชั่วโมง10
ก็มันไกลเหมือนกันเนอะ
นาทีประมาณ
ชั่วโมงกว่า แล้วคุณลุงก็ต้องออกอย่างนี้ทุกวันไหมครับ ออกไปจับปลาทุกวันไหมครับ
จะต้องออกไปทุกวันโป๊ะปลาทูจะต้องออกไปจับทุกวันถ้าไม่จับปลามันจะออกจากอวนเราได้
ทุกวัน อ๋อเหรอครับ
ออกจากโป๊ะเราได้
แล้วคุณลุงครับ การจับปลาทู
ครับ
แม่กลองมีกี่แบบครับ การจับปลาทู
มีโป๊ะปลาทูมีเรืออวนที่เอาอวนไปลอยแล้วก็ให้มันปลาทูติด
อ๋อไม่ใช่แค่บ่ออย่างเดียว
แล้วก็มีอวนดำมีสามแบบนะ
อ๋อแล้วช่วงนี้มีหลายคนใช้เขาเรียกว่าโปะใช่ไหมครับโปะ
ครับ สมุทรสงครามแม่กลองนี่มีแค่4 ลูกเท่านั้นเองสมัยก่อนเป็นร้อยโป๊ะสมัยก่อนนี่จับเป็นเต็มลำเลยเต็มลำเรือเลยออกมาเนี่ยปัจจุบันนี้เหลือน้อยลงมาก
จริงเหรอครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องมือทันสมัยมากพวกเรือนี่ก็วิ่งไปหาปลาไม่เหมือนกับโป๊ะมันตั้งอยู่กับที่ต้องรอปลามาเข้า
แล้วถ้าออกบ่อยๆออกเกือบทุกวันอย่างนี้ จะกลัวว่าจะมีแบบวันหมดปลาทูจะหมดแล้วแต่หมดทะเลแต่ไม่มีแล้ว
อ๋อก็มันก็ไม่หมดไปทีเดียวหรอกเพราะว่าปัจจุบันนี้เขามีการปิดช่องปิดอ่าว
ห้ามจับ
แล้วหน่วยราชการเขาจะมีเรือเฝ้าเรือตรวจ ห้ามไปทำการประมงในเขต
อ๋อเหรอครับ
ระยะเวลา3 เดือน
อันนี้เป็นเฉพาะปลาทูหรือปลา
ตั้งแต่
ชนิด
กุมภาถึง พฤษภา
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมครับ
จะถึงแล้วอยู่ข้างหน้านี่เองนะ
อ๋ออยู่ตรงนี้
ครับที่มองเห็นเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วเราจะไปจับเดี๋ยวเราจะช่วยคุณลุงจับปลาทู
ใช่ ใช่ได้
แม่กลอง
ช่วยกัน
โอเค เราถึงแล้วนะครับที่โปะอยู่ในน้ำอยู่ในกลางทะเลนะครับผมเห็นว่ามันย้ายมากจริงๆนะครับ
มันใหญ่
แล้วคุณลุงครับสร้างกันได้ไงครับ กลางทะเลอย่างนี้
อ๋อก็จะมีเรือมาปักใช้เรือเสามาปักเลยรูปแบบก็จะต้องมีรูปแบบแปลนของเขาก็แปลนนี้ก็ได้มาจากพวก คนสมัยเก่าภูมิปัญญาของรุ่นเตี่ยแม่เราพ่อแม่เราและผมก็สืบทอดต่อมา ก็จะมีแปลนแบบนี้ออกมา
ย้ายมากเลย โอเค เราตอนนี้คุณลุงเราต้องทำอะไรครับ
ก็จะต้องปีนขึ้นไปฟ้านอวนก่อนฟ้านหน้าอวนยกไม่ให้ปลาออก
เดี๋ยวนะก็บอกว่าก็ต้องปีนขึ้นไป
ปีนขึ้น
ปีนขึ้น
แล้วขึ้นโป๊ะไปก่อน
ไม่
ปีน
มีลิฟต์หรอครับ
ไม่มี <laughs> ลิฟต์ไม่มี
ปีนขึ้นได้ไงครับ
ก็เดี๋ยวดูมีเชือก
โอ้ my god โอเคผมจะลองดูก่อนผมเก่งมาก
เอาดู ตามมาแล้วกันตาม
เขาบอกว่าก็จะปีนขึ้นมาว่าอันนี้ผมอยากเห็นจากตาตัวเอง เป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าครับคุณลุงเก่งมากเลยเขาบินไปเองได้ด้วย สุดยอด อันนี้สูงมากนะมัน
สูงมาก
ค่อนข้างอันตราย แสดงว่าทำบ่อยๆทำประจำทั้งตลอดชีวิตเก่งมากครับคุณลุง
ก็ชำนาญ
มันสูงไหมครับ <laughs> โอเค
เดี๋ยวนี้ปีนขึ้นมาตามผมมาได้ไหมครับ
แล้วแดเนียลก็ต้องพยายามปีนขึ้นมาโอ้ my god พี่ครับช่วยถือกล้องนิดหนึ่งได้ไหมครับ โอเค ไม่ใช่เชือกนี้เหรอครับ โอ้ my god โอเค พร้อมไหมครับ โอเค ว้าว โอ้ my god เกือบได้แล้ว โอ้ โอ้ my god โอเค ว้าว <laughs> แบบหนึ่งนะแบบหนึ่งนะคุณลุงเดี๋ยวจะมา แล้วข้างบนมีร้านคาเฟ่ไหม
<laughs> มี
โอเค โอเค โอ้โอ้โอ้ได้แล้ว โอเคได้แล้วเกือบได้แล้ว โอเค โอ้ หนึ่ง สอง ไม่มีบันไดเหรอครับ โอเคแป๊บหนึ่ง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 ว้าวโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ โอเค ผมต้องยืดกล้ามก่อนนะครับ
เอาแล้ว
โอเค มันตะกิ้วคุณลุงอายุ60กว่าเขาทำกันได้ไง โอเคยกที่สอง ปีนให้ดูใช่ปีนให้ดูนะครับ โอเคอันนี้เป็นตัวอย่าง <laughs> ครับ ไม่อยากดูมันดูง่ายมากเลยมีวิธีอื่นไหมที่จับปลามันแบบไปห้างสรรพสินค้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตมีตลาดก็เห็นปลามาเยอะ ผมมีไอเดียที่ดีกว่านั้นนะครับ ผมจะถ่ายวิดีโอจากข้างล่าง เพราะว่าผมอยากเก็บมุมว่าจับปลาได้ไงอันนี้สำคัญมากเพราะว่าจากเรือจะมีมุมที่ดีน่า ดีมาก ว้าวโอเคแล้วพี่ครับพี่ ขึ้นมาเองได้ไหมครับเราผมจะถ่ายวิดีโอ นั่นดีกว่าได้ใช่ ลุงกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับ ก็กำลังยกหน้าประตูขึ้นเพื่อไม่ให้ปลาออก
เขาก็ต้องเรียกว่านะยกยอยกอ้วนอันนี้มันอ้วนใช่ไหมครับ
อ้วน
แล้วปลาจะเข้ามาได้ไงครับ
อ๋อปลาจะเข้ามาก็มาตามปีกโป๊ะเรานี่จะมีปีกปักปีกไว้สำหรับป้องปลาเป็นตัววีเวลาช่วงน้ำลงปลาก็จะมาเลาะโดนปีกก็จะกระทบปีกเข้ามา
เมื่อปลา ว่ายน้ำเข้ามาทำไมเขาไม่ได้ออกไป
ออกได้ช่วงน้ำขึ้นถ้าน้ำขึ้นปลาก็สามารถ ออกจากโป๊ะเราไปได้
ต้องรีบไปจับรีบไปเก็บ
เดี๋ยวจับช่วงน้ำลงถ้าช้าไปน้ำขึ้นแล้วปลาจะออก
ขั้นตอนต่อไปครับคุณลุงให้แดเนียลช่วยยังไงครับ
ถ้าเดี๋ยวเราก็จะลงเรือไปจับปลา
โอเคให้แดเนียลช่วยยังไงครับคุณลุง
ก็จะช่วยให้ช่วยสาวอวนนี้
สาวอ้วน
สาวไล่ปลาเข้าไปรวม
ออกมาแบบดึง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 อวนมาเอาได้
ดึง อ้าวเลยได้เลยอ้าว
โอเคใส่ถุงมือแล้วโอเค
ดึงเอ้ย
ดึงมาอย่างนี้
ครับ
ต้องใช้เท้าด้วยเหรอครับ
อะไรปลาเข้าไป
โอ้ เห็นไหมเลือดออกอันนี้มันการลงทุน ในวิธีจับปลาแบบนี้โอ้เห็นไหมก็มีปลาเยอะ
ไล่ อ้าว
มีปลาหมึกด้วยอันนั้นเป็นกุ้งหรือเปล่าโอ้ ก็ต้องเขย่าขยับอย่างนั้นหาไอ
ครับใช่ใช่
โอเคอันนี้เป็นวิธีที่คุณลุงก็บอกว่าเราดึง
พอเหยียบไว้ <laughs>
อวนแล้วก็ปลา
ปลารวมแล้วรวม
จะมารวมกันระหว่างกลาง โอ้ อันนี้ดีไหมมันดูมันว่ามีปลาเยอะมาก
ก็พอมี
เห็นไหมครับ พอมี
วันนี้
เยอะ
แต่เนี่ยมาวันนี้ได้มากกว่าเมื่อวาน
ปลาตัวเล็กๆยังไม่ยอมเลยว้าวโอเคเกือบตกน้ำเลย โอเคมีปลาเยอะมากด้วยนะเห็นไหมครับ ดูครับพี่
มีปลามีกั้งด้วย
ก็มีปลาเยอะมาก โอเค เราจะดักปลาเยอะมากเลย เห็นไหมครับเราดูกันมันจะดิ้นกระโดดอยู่เยอะมากเลยมีปลาแบบหลายชนิดด้วย มีอันนี้เป็นกุ้งเหรอครับ
กั้ง
ก้างก้างแล้วก็มีปลามีปลาหมึก
อ่ะ
มีปลาทู
ใช่มีหลายๆอย่าง
แล้วคุณลุงครับก็บอกว่าช่วงนี้ก็จะปลาทูน้อยลงใช่ไหมครับ
น้อยลง ครับปลาไม่ค่อยมีปลาน้อย
ใช่ไหมครับ
ก็มันสาเหตุน่าจะเป็นเพราะน้ำเสียมาบ่อยน้ำไม่ค่อยดี แต่ในส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นมาจากพวกโรงงานอะไรพวกนี้
แต่น้ำก็เปลี่ยน แล้วคุณลุงรู้สึกยังไงครับวันนี้เราได้น้อยหรือได้เยอะไหมครับ
ก็ มองว่าได้พอประมาณก็ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
แต่สำหรับผมมันดูเยอะมากจริงๆนะครับ
<laughs>
โดยเฉพาะว่าเขาบอกว่าสมัยก่อนจะได้มากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่มากเต็มลำเลย
ผมคิดว่าเราจะมีปลาแบบน้อยๆแบบไม่กี่ตัวแล้วคุณลุงก็บอกว่าวันนี้ก็พอสมควรแต่ผมเห็นว่าปลาเยอะมากมี
พอ
ตะกร้าประมาณ 4-5 ตะกร้าที่เต็มไปหมดเลยตอนแรกมันดูแปลกมากสำหรับแดเนียลนะครับเขาสร้าง
สี่
โป๊ะเขาเรียกว่าโป๊ะ
โป๊ะ
กลางทะเลอย่างนี้ที่เป็นสิ่งที่แดเนียลไม่เคยเห็นนะครับวิธีจับปลาแบบโบราณที่
ใช่ใช่
ทำให้คนสมัยนี้อย่างแดเนียลประทับใจมาก การที่แดเนียลออกเรือมาดูโป๊ะปลาทูกับลุงฉลองในครั้งนี้ ก็ทำให้แดเนียลได้รู้จักและได้เรียนรู้กับวิถีชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งของชาวประมงไทยที่มีเสน่ห์ที่นับวันจะลดน้อยถอยลงไป จากวิถีชีวิตของชาวแม่กลองแดเนียลเห็นว่าวิธีการจับปลาทูโดยใช้โป๊ะเป็นวิธีแบบโบราณที่เรียบง่าย ไม่ต้องอาศัยเทคโนโลยีที่ทันสมัยแต่อย่างใด อาศัยเพียงแค่ความรู้และประสบการณ์ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ไม่เหมือนปัจจุบันที่เราใช้เทคโนโลยีมากมาย มากอบโกยผลประโยชน์จากธรรมชาติจนมากเกินความพอดี ถ้าวิธีการจับปลาทูด้วยโป๊ะปลาทูแบบนี้เปลี่ยนแปลงหรือหายไป คงจะน่าเสียดายมากเลยนะครับ ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบัน โลกของเราก็หมุนไปทุกวันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติอยู่ตลอดเวลา แต่การเปลี่ยนแปลงที่มนุษย์ของเราสร้างมามีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์ของเราเองก็ต้องรับผิดชอบ และดูแลผลของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น การที่การเปลี่ยนแปลงนั้นก็ต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือสูญเสียประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบต่อธรรมชาติ เหมือนอย่างปัญหาปลาทูที่แม่กลองนะครับ ที่สมัยนี้มีจำนวนลดน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆครับ แล้วมันทำให้แดเนียลนึกถึงคำพูดประโยคหนึ่งของท่านมหาตมะแคนธีที่ว่าทรัพยากรบนโลกใบนี้มีเพียงพอสำหรับคนทุกคน แต่ไม่มีเพียงพอสำหรับคนโลกเพียงแค่คนเดียว โอเคฝนตกอีกแล้วหลบฝนดีกว่าครับ
แรกเจอแรกเจอโอ้เธอเธอเธอ แรกเจอพบเธอจ้องมองเธอจนเพ้อเมื่อเจอรอยยิ้มสยาม
แสดงว่าอันนี้ทำไมมันไม่หักเลยโอ้ตัวนี้ยังไม่ตายเลย
ตัวนี้
อันนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับพี่ขอโทษนะผมพูดเล่น สวัสดีครับเดนิเอลเป็นไงครับ จะมาหักคอเองหรือเปล่าไปโอ้อีอะเจ็บอู้อู้แล้วก็เอาซ้ายออก แล้วก็เอาตัวนี้แล้วก็เอาขอมาหัก อย่างนั้น